หนึ่งทัพพีเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเป็นเราตักข้าวใช่ไหมเราจะต้องซุยข้าวให้ร่วนก่อน แล้วพอตักขึ้นมาแล้วเนี่ยปาดให้เรียบบางครั้งเนี่ยคาร์โบไฮเดรตไม่ได้มีอยู่แค่ในข้าวอย่างเดียวด้วยใช่ไหม
อืม อืม
มันก็อาจจะมีอยู่ในรูปแบบอื่นอย่างเช่นแป้งขนมปังอ่าเผือกมันข้าวโพดผลไม้รวมไปถึงของหวานด้วย
เฮ้ยเอช่วงเนี้ยพี่เห็นเทรนเทรนหนึ่งนะที่เด็กอ่ะหรือคนทำงานอ่ะเขาพูดกันก็คือ
อืม เต้นเกาหลี
นับคาร์บไอ้เต้นเกาหลีในอีกเรื่องหนึ่งโกลเด้นโกลเด้นอ่าคราวนี้ไอการนับคาร์บก็คือการนับปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่กินในแต่ละวัน
อ๋อดับคาร์บ โอเค อา อืม
เราอ่ะก็ก็นับอยู่นะตัวเราเองอ่ะแต่เราไม่รู้ว่านับถูกหรือเปล่าคราวนี้เอคิดว่าอ่ะอยากให้เอเนี่ยมาพูดตรงเนี้ยว่าที่ถูกต้องอ่ะมันมันเป็นยังไง
อือฮึ อือฮึ อาต้องบอกก่อนเลยว่าการนับคาร์บเนี่ยเอมองว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งอันเลยที่สำคัญมากในการดูแลพวกรักษาโรคเรื้อรังต่างๆเบาหวานความดันไขมันหัวใจอะไรเอมองว่าได้ประโยชน์หมดนะครับเนาะคือการนับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยโดยทั่วไปหน่วยเรานับเป็นทัพพี
ครับพี
อ่าเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนเราต้องรู้จักก่อนว่าหนึ่งทับ
เราต้องเลือกทัพพีใหญ่
เฮ้ยเพื่อใครจะได้อิ่มใช่ไหมพี่
จะได้อิ่มไง
ไม่ใช่เราจะต้องใช้ทัพพีมาตรฐานทั่วไปเนี่ยแหละครับแต่เราต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งทัพพีเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเป็นเราตักข้าวใช่ไหมเราจะต้องซุยข้าวให้ร่วนก่อนแล้วพอตัก
อืม
อืม
ขึ้นมาแล้วเนี่ยปาดให้เรียบอ่าแต่สิ่งที่เราทำกันทุกวันนี้คือข้าวแน่นๆ
อื ม
พูนพูน
แล้วก็พูนๆอ่าแล้วก็หลอกตัวว่านี่คือหนึ่งทัพพีไม่ใช่ใช่ทางการแพทย์เราเนี่ยไอ้หนึ่งทัพพีเนี่ยคืออย่างที่บอกไปแล้วว่าต้องซุยข้าวแล้วก็ต้องปาดให้เรียบนะครับเราเรียกหนึ่งทัพพีซึ่งปกติแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเอาง่ายๆเราแนะนำให้กินอยู่ที่
พูนพูนอ่า
หกถึงสิบสอง ทัพพีอันนี้คือโภชนาการทั่วๆไปพูดแบบนั้นแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ต้องการจะให้คาร์โบไฮเดรตในชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างต่ำลงเนี่ยหรือว่าโดยเฉพาะคุณที่มีความเสี่ยงเรื่องของเบาหวานความดันหัวใจไขมันหรือเป็นอยู่เนี่ยเราแนะนำว่าให้จำกัดอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ทัพพีก็เพียงพอ
อิ่มหมอ
หรือถ้าแค่หกก็ยิ่งดี
หกก็ดีใช่ป่ะ
อ่าใช่ไม่อิ่มทำไงอ่าอันนี้เป็นหนึ่งคำถามที่น่าสนใจ่
แบบ เออใช
ไม่อิ่มทำไงก็คือว่าให้เพิ่มหมู่อื่นเข้าไปก็คืออาจจะเป็นหมู่หมู่อะไรดี
โปรตีน
เอออ้าวนึกว่าจะเล่นเป็นแบบว่าหมู่ดาวลูกไก่
ไอ
หมู่ดาวเสือไม่ใช่ก็คือใช่ครับเพิ่มหมู่โปรตีนแล้วก็เพิ่มพวกกรดไขมันดีเข้าไปนั่นเองมันก็ทำให้เราอิ่มท้องได้ใช่ไหมอ่ะกลับมาที่เรื่องของทัพพีก่อนอีกอันนึงคือบางครั้งเนี่ยคาร์โบไฮเดรตไม่ได้มีอยู่แค่ในข้าวอย่างเดียวด้วยใช่ไหม
อืม
อืม
มันก็อาจจะมีอยู่ในรูปแบบอื่นอย่างเช่นแป้งขนมปังอ่ะเผือกมันข้าวโพดผลไม้รวมไปถึงของหวานด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เรากินที่มีคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราจะต้องมานับทดแทนกับข้าวที่เราจะกินโดยการหักลบทิ้งไปอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆข้าวโพดหนึ่งฝัก
อื ม อืม
เท่าข้าวสองทัพพี ใช่ไหมบางคนเนี่ยเอเห็นเลยโอ้โหอ่าเลียปากแล้วพี่หนุ่ย
เลือกกินข้าวดีกว่า
ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าบางคนคืออ้าวคิดว่าข้าวโพดเป็นธัญพืชไม่มีคาร์โบไฮเดรตหรอกเป็นผักอ่ากินกินเข้าไปอ่าเนี่ยคาร์บก็จะเกินต่อวันเพราะงั้นอันนี้คือเป็นรายละเอียดที่เราต้องรู้ว่าไอ้ข้าวแป้งเผือกมันข้าวโพดในแต่ละอย่างเนี่ยมันเทียบได้กับข้าวกี่ทัพพีนั่นเองแล้วสุดท้ายอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือนอกจากปริมาณแล้วเนี่ยเป็นงานวิจัยล่าสุดปีนี้เลยออกมาว่าคุณภาพของอาหารที่กินก็สำคัญเหมือนกันต่อให้คาร์บเนี่ยบางคนบอกว่าอุ๊ยอย่างนั้นติดขนมหวานอย่าง
อืม
อืม
นั้นไม่กินข้าวแล้วกินเค้กแทนได้ไหม
อือฮึ
อ่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเข้าไปอาจจะเท่ากันแ
อื
ค่ะ
ต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือคุณภาพของคาร์โบไฮเดรตมันสู้กันไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วคุณภาพของคาร์โบไฮเดรตก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมอ่าเนี่ยซึ่งเดี๋ยวพี่นัทจะมาอธิบายเพิ่มอีกโดยเฉพาะในเคสคนไข้ที่เป็นมะเร็งใช่ไหมครับ
ม อืม
อืม
เออ แล้วคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ย เขานับคาร์บกันยังไงอะ
ถ้าเราพูดถึง ถึงเรื่องของมะเร็งเนี่ย เราพูดถึง สอง อ่า เฟสด้วยกันเนาะ อันแรกก็คือในเรื่องเชิงป้องกัน
อืม
นะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าการที่เรารับประทานคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไป
อืม
ก่อให้เกิดโรคน้ำหนักเกิน โรคอ้วน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคไขมันเกาะตับด้วย โดยเฉพาะการที่เรารับประทานคาร์โบไฮเดรตเกิน
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่เรานับคาร์บเนี่ยในกลุ่มคนที่ป้องกันตัวเองให้ไม่ให้เป็นมะเร็งเนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆเนาะ
อืม
ในขณะที่ในเมื่อคนที่เป็นมะเร็งไปแล้วนะคะ การที่เขารับประทานน้ำตาลมากเกินไป ซึ่งน้ำตาลก็คือเป็นโมเลกุลที่ย่อยไปจากคาร์โบไฮเดรต ซึ่งน้ำตาลที่มากเกินไปก็ส่งผลให้โรคมะเร็งนั้นน่ะรักษาได้ยากขึ้น เมื่อเขาเข้าสู่การรักษาไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการนับคาร์บเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากในคนไข้มะเร็ง ซึ่งเราจะเห็นว่าคนไข้มะเร็งเนี่ยคิดว่างดโปรตีน
อืม
ทานเนื้อสัตว์เยอะก่อให้เกิดมะเร็ง
อืม
เลยเปลี่ยนมากินผักผลไม้แทน
อืม
และสิ่งที่กินก็คือผักนั้นมีคาร์บจ้ะ
อืม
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 เช่นบริโภคมัน
ใช่
หัวเผือก
อืม
อืม
หัวมัน
ใช่ครับ
หรือบริโภคผลไม้รสหวาน
อืม
เนาะ ไม่ว่าจะเป็นแตงโม สับปะรดอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือคาร์บเหมือนกัน
อืม
อย่างเช่นตัวที่สำคัญมากๆคือกล้วย
อืม
อืม
มันมีคนพูดกันเยอะใช่ไหมคะว่าการรับประทานกล้วย กล้วยน้ำว้าเนี่ยอาจจะสามารถช่วยในการรักษามะเร็งได้
อา อืม
แต่ความจริงก็คือกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกเนี่ย
ใช่
มีคาร์บเท่ากับข้าวหนึ่งทัพพีใช่
ครับหนึ่งทัพพี
ที่หมอเออธิบายไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มนับคาร์บกันที่ถูกต้องดีกว่า
อ
เพราะว่า
อืม
า
พี่เนี่ยก็ไม่ได้ซุยนะ
อืม
อืม
ก็กินแบบเต็มพูนแน่นๆเลยอ่า
แน่นๆใช่ไหมอายิ่งเอามือ บี้ๆ
อืม
อ่าเดี๋ยวขอกลับบ้าน
อย่างงี้
อืม
กันนะไปนับคาร์บ
<chuckles>
เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนว่าไปนี่พี่หนุ่ยไปเจาะหูมาเหรอสวยดีนะ
เออใช่เฮ้ย
หือ
มันใหม่นี่ว่าไอ
อ้าว
อา
อาต่างหูแนวใหม่แนวสับเหรอ
้ไม่ใช่ แนวใหม่เนี่ย
เท่ดีพี่คราวคลิปหน้าขออีกนะ
อ่า